สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำแพนเค้กกล้วยไข่ไร้แป้งกันค่ะ เป็นแพนเค้กที่ทำง่ายและมีประโยชน์มากๆเลยค่ะที่สำคัญใช้วัตถุดิบแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะคะอุปกรณ์ก็ใช้แค่กระทะเพียงใบเดียวเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ แพนเค้กกล้วยวันนี้เราจะใช้กล้วยไข่เป็นส่วนผสมนะคะเพื่อนๆมีกล้วยแบบไหนสามารถใช้ได้ทั้งนั้นค่ะ ก่อนอื่นเรานำข้าวโอ๊ตจำนวนห้าสิบกรัมไปปั่นให้ละเอียดโดยใช้เครื่องปั่นนะคะก็จะได้ความละเอียดแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำกล้วยจำนวนสามลูกหรือว่าจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะมาบดให้ละเอียด ในขั้นตอนของการบดละเอียดเพื่อนๆจะใช้ที่บดมันหรือว่าเราจะใช้ส้อมก็ได้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งนั้นค่ะจากนั้นนำไข่ไก่จำนวนหนึ่งฟองนะคะใส่รวมลงไปกับกล้วยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเราจะนำข้าวโอ๊ตที่ปั่นจำนวนห้าสิบกรัมนะคะใส่รวมลงไปกับส่วนผสมค่ะ ใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะพักทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะเพื่อให้ข้าวโพดพองตัวเต็มที่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำแพนเค้กตอนเช้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะให้เพื่อนๆทำส่วนผสมไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะคะจากนั้นนำส่วนผสมไปเก็บไว้ในตู้เย็นทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้ค่ะ ก็จะได้ส่วนผสมของแพนเค้กกล้วยนะคะที่มีความข้นเหนียวแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราไปเริ่มทำแพนเค้กกันเลยค่ะวันนี้เราจะใช้กระทะก้นแบนนะคะทาน้ำมันบางๆเล็กน้อยเปิดไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะจากนั้นตักส่วนผสมของแพนเค้กกล้วยนะคะลงไปในกระทะ ปริมาณมากน้อยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆต้องการจะทำขนาดของแพนเค้กค่ะจากนั้นกลับด้านแพนเค้กนะคะกดให้แบนเล็กน้อยค่ะ กลับด้านแพนเค้กให้สุกเหลืองทั้งสองด้านจากนั้นนำออกจากกระทะได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแพนเค้กกล้วยแบบไร้แป้งนะคะ สำหรับอัตราส่วนของวัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมของแพนเค้กสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำหวานมากก็สามารถเพิ่มปริมาณของกล้วยเข้าไปค่ะ ส่วนกล้วยที่ใช้เป็นกล้วยสุกงอมและใช้พันธุ์ไหนก็ได้ที่เพื่อนๆมีความหวานและรสชาติจะแตกต่างกันไปตามพันธุ์ที่ใช้ค่ะ หลังจากที่เราทอดแพนเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถจัดเสิร์ฟขณะที่ยังร้อนก็จะมีความอร่อยมากค่ะหรือถ้าเรายังไม่ทานทันทีนะคะสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝามิดชิดเก็บที่อุณหภูมิห้องสามารถทานเป็นของว่างทานได้ทั้งวันกันเลยค่ะ เนื้อแพนเค้กกล้วยจะมีความนุ่มและก็มีความหอมหวานตามธรรมชาติค่ะ แพนเค้กกล้วยสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะเพื่อนๆสามารถจัดเสิร์ฟได้ หนึ่งถึงสอง ที่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมากนะคะสามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแพนเค้กกล้วยไข่ไร้แป้งมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครก็ทำได้ค่ะ วัตถุดิบหาได้ง่ายๆ และที่สำคัญมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ